นี้เป็นยุคที่ใครๆก็มองหาและใครๆก็ทำออนไลน์นะคะเนี่ยมองหาโอกาสนะคะ มองหาช่องทางการสร้างรายได้นะคะ เพราะว่ายุคนี้อยู่ยากเหลือเกินนะคะ ทุกอย่างแพงหมดเลยค่านู่นค่านี่นะคะ ค่าน้ำมันก็ขึ้นนะคะ ค่าครองชีพนี่สูงมากนะคะ และรายได้ช่องทางเดียวอาจจะไม่พอเราจะต้องหาเพิ่มนะคะ ทีนี้งานประจำเราก็ต้องทำแล้วเราจะทำงานอะไรคะที่สามารถที่จะทำคู่กับงานประจำได้แม้โปรเจกต์ปลดหนี้ของพี่ก้องพิธีกรอายุน้อยร้อยล้านนะคะ คุณก้องอัครนิติพลนะคะ ได้สร้างเครื่องมือที่สามารถสร้างเงินนะคะ สร้างรายได้ให้เราจริงกับเราทุกคนในส่วนของตัวแมงเองเนี่ยได้เข้ามาทำธุรกิจแล้วมีผลลัพธ์ในระดับหนึ่งนะคะ มีรายได้แล้วก็ได้ไปท่องเที่ยวด้วยนะคะ มีสุขภาพที่ดีมีรายได้แล้วแถมได้เที่ยวฟรีด้วยนะคะ และสำหรับตัวแมงเองปัจจุบันลาออกจากงานประจำเรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ เป็นโอกาสนะที่อยากจะเริ่มต้นหรือเข้าร่วม หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่ม ก็ให้ทักนะคะข้างล่างหรือ